สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูไข่มุกนะคะ คุณครูไข่มุกจะมาสอนออนไลน์ในวิชาประวัติศาสตร์ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
การเข้ามาของอารยธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่งเลยนะคะ อธิบายและวิเคราะห์การเข้ามาของอารยธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทย สอง เกิดทักษะในการสืบค้นการเข้ามาของอารยธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทย สาม ตระหนักถึงความสำคัญการเข้ามาของอารยธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าอาคารที่สูงๆแบบนี้นะคะ เป็นอารยธรรมอย่างหนึ่งที่เราได้รับมาจากชาวตะวันตกนะคะ ขนมเค้กก็ถือได้ว่าเป็นอารยธรรมของชาวตะวันตกที่เรานำเข้ามาในประเทศไทยนะคะ หาคำถามชวนคิด จากภาพอาคารสูงและภาพขนมเค้กที่นักเรียนเห็น นักเรียนคิดว่าเป็นการรับอารยธรรมใด เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้และมาตอบคำถามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การรับวัฒนธรรมต่างชาติของสังคมไทย สิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญงอกงามของหมู่คณะ เป็นวิถีของการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคม ซึ่งมีความแตกต่างกันตามสภาพแวดล้อมของแต่ละท้องถิ่น วัฒนธรรมต่างชาติในสังคมไทย ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอยู่ในที่เส้นทางการค้าระหว่างประเทศอินเดีย และจีน ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ของโลก วัฒนธรรมต่างชาติในสังคมไทยนะคะมีทั้งการทำสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อขยายอาณาเขต ขยายอิทธิพลทางการเมือง การทำสงครามนี่นะคะ นอกจากขยายอาณาเขตและอิทธิพลแล้ว ก็ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจ การค้า และการลงทุนต่างๆเลยนะคะ กวาดต้อนผู้คนซึ่งเป็นชนชาติต่างๆ เข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดนไทย ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยน แลกรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาปรับใช้ในสังคมไทย ด้านภาษา การแต่งกาย อาหารการกิน ความเชื่อทางศาสนา การแสดงการทักทาย และการตั้งชื่อค่ะ การเข้ามาของอารยธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทย ในทางด้านด้านศาสนาและความเชื่อ ด้านการแต่งกาย ด้านภาษา ด้านการแสดงการทักทาย ด้านอาหาร ด้านการตั้งชื่ออ่า ด้านศาสนานะคะ ก่อนเดิมทีเนี่ยศาสนา ศาสนาประจำชาติของไทยก็คือศาสนาพุทธ แต่เราได้รับอารยธรรมมาจากชาวต่างชาติใช่ไหมคะ ก็จะมีศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ ศาสนาฮินดู อ่าค่ะ ด้านการแต่งกาย นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงเทศกาลตรุษจีน ผู้คนก็ใส่ชุดกี่เพ้าใช่ไหมคะผู้หญิง นั่นก็มาจากเราได้รับอารยธรรมมาจากประเทศจีนนั่นเองค่ะ ด้านภาษา ไทยเราก็มีภาษาไทยเป็นภาษา ประจำชาติอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และก็ภาษาต่างๆมากมายเลยนะคะ ด้านอาหาร เราก็จะพบเห็นด้านอาหารทาง หลากหลายเชื้อชาติในสังคมไทยเรานะคะ ด้านการแสดงการทักทาย ไทยเราเนี่ยจะแสดงการทักทายด้วยการสวัสดีใช่ไหมคะ แต่หลังจากที่เราได้รับวัฒนธรรมมาจากชาวต่างชาตินะคะ ก็จะมีการแสดงการทักทายด้วยการจับมือหรือการกอดค่ะ ต่อไปด้านการตั้งชื่อ เดิมทีนะคะ ไทยเราก็จะชื่อพยางค์เดียวหรือชื่อสั้นๆอ่ะ นายแดงหรือนายดำ แต่ในปัจจุบันนะคะ เราได้รับอารยธรรมต่างชาติเข้ามาก็จะมีชื่อ น้องเชอรี่ เป็นต้นค่ะ ด้านภาษาไทยได้มีการติดต่อกับต่างประเทศโดยเฉพาะชาติตะวันตกมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ได้ติดต่อกับประเทศอังกฤษจึงได้รับอิทธิพลอังกฤษโดยเฉพาะภาษาอังกฤษเข้ามาค่ะ ค่ะจากภาพที่เราเห็นนะคะก็จะเห็นได้ว่าการแต่งกายนะคะเราได้รับอิทธิพลมาจากชาวตะวันตกนะคะ ด้านอาหารไทยได้รับวัฒนธรรมมาจากทั้งชาวตะวันตกชาวตะวันออกในประเทศไทยนักเรียนก็จะพบเห็นนะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีอาหารที่น่ากินและก็หลากหลายเชื้อชาติมากๆเลยใช่ไหมคะ ด้านศาสนานะคะ ศาสนาประจำชาติของไทยเนี่ยก็จะเป็นศาสนาพุทธ แต่ในประเทศไทยของเรานะคะ ไม่มีการแบ่งแยกหรือว่าไม่มีการห้าม ให้คนนับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งเหมือนกันทั้งประเทศ ทุกคนมีอิสระในการนับถือศาสนา ในประเทศไทยเรา ที่พบเห็นกันโดยหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ ศาสนาอิสลาม ทุกคนสามารถนับถือศาสนาได้ตามที่ตนเองอยากนับถือเลยค่ะ ไม่มีข้อบังคับนะคะในตรงนี้ การแสดงการทักทายค่ะ เดิมทีไทยเราแสดงการทักทายด้วยการยกมือไหว้ใช่ไหมคะ แต่ละระดับ แต่ว่าจากในภาพนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีการกอดกัน และการเอาแก้มชนกันนะคะ อันนี้เราก็ได้รับอิทธิพลมาจากชาวตะวันตกนะคะ ในการทักทายค่ะ การตั้งชื่อนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าเราได้รับวัฒนธรรมมาจากชาติต่างๆนะคะ จากในภาพเนี่ยเราก็เห็นว่ามีน้องเชอรีน น้องลิซ่า น้องเอนนา ไทยเดิมของเราก็จะมีน้องดำ น้องแดง น้องเขียว ใช่ไหมคะ สรุปบทเรียน อารยธรรมของชาติตะวันตกเริ่มเข้ามามีบทบาทในไทยสมัยอยุธยาและเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่ไทยได้มีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก ทำให้ได้รับวิทยาการความรู้ใหม่ๆ จากชาติตะวันตกที่นำเข้ามาเผยแพร่ เช่น การแพทย์ การทหาร การศึกษา ครั้นถึงสมัยรัตนโกสินทร์ อิทธิพลของอารยธรรมของชาติตะวันตกก็ได้เข้ามามีบทบาทต่อการเปลี่ยนแปลงสังคม และวัฒนธรรมไทยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้นมา จนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ได้มีการนำอารยธรรมและเทคโนโลยีของชาวตะวันตกมาปรับปรุงค่ะ อะไรที่ดีๆ อะไรที่ทันสมัยที่ส่งผลดีต่อประเทศชาติเรานะคะ เราก็สามารถนำวัฒนธรรมเหล่านั้นมาใช้กับชาติเราได้นะคะ เพื่อประโยชน์และคุณภาพที่ดีของชีวิตของคนในไทยเรานะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับวิดีโอที่เพิ่งดูจบไปเมื่อสักครู่นี้ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งครู และทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ